นางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้พบหารือกับนายหลี่เฉียงค่ะนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งนายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้สรุปสาระสำคัญดังนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าตลอดความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีที่ผ่านมาค่ะไทยกับจีนได้ร่วมมือสนับสนุนเกื้อกูลกันมาตลอดนะคะทั้งสองประเทศยังได้ร่วมกันจัดตั้งกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างการพัฒนาในภูมิภาคค่ะจนปัจจุบันความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นตามลำดับนะคะทำให้จีนเนี่ยเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยต่อเนื่อง 12 ปีค่ะและเป็นนักลงทุนลำดับต้นของไทยนะคะและมูลค่าการค้าจนถึงพฤศจิกายน 2567 รวม 1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะแล้วก็เพิ่มขึ้นร้อยละ 9 นะคะแล้วก็มีนักลงทุนจีนเนี่ยมาลงทุนในไทยเพิ่มขึ้นเกือบ 1.2 หมื่นล้านบาทในช่วง 9 เดือนรวมทั้งการยกเว้นวีซ่าระหว่างกันด้วยนะคะนายกยังกล่าวอีกว่าเศรษฐกิจของทุกประเทศในโลกวันนี้เนี่ยมีความเกี่ยวพันกันจนแยกกันไม่ออกนะคะไทยกับจีนก็ยิ่งต้องประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดค่ะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ในอนาคตโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วก็มุ่งมองไปข้างหน้าและจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยมีกินมีใช้มีความปลอดภัยมีความพร้อมรับมือกับอนาคตนะมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและมีทัศนคติที่ดีต่อกันค่ะซึ่งได้มีการหารือกับทางประธานาธิบดีเช่นกันนะคะทั้งสองฝ่ายก็ยังได้หารือในประเด็นที่เป็นประโยชน์ร่วมกันดังนี้นะคะโดยไทยเนี่ยมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือนะคะในโครงการสำคัญค่ะให้บรรลุผลสำเร็จในปีนี้โดยเฉพาะการอนุมัติโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่ 2 ค่ะซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับสปป.ลาวและจีนได้และการรับแพนด้ายักษ์คู่ใหม่จากจีนค่ะในฐานะทูตสันถวไมตรีนะคะความร่วมมือเพื่อประชาชนมีกินมีใช้นะทั้งสองฝ่ายก็พร้อมที่จะเดินหน้าความร่วมมือโดยเฉพาะด้านของเศรษฐกิจนะคะอาทิความร่วมมือเรื่องของการปฏิรูปอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะแล้วก็การส่งเสริมความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานค่ะโดยไทยมีนโยบายสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ที่จะให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของจีนค่ะจึงเชื่อว่าจะนำไปสู่การเจริญเติบโตร่วมกันของสองประเทศและภูมิภาคดังนี้นะคะด้านของการค้าค่ะนายกเห็นว่าควรที่จะใช้ประโยชน์จาก FTA นะคะซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจาค่ะยกระดับความตกลงให้ทันสมัยและหวังว่าจะสามารถลงนามได้ภายในปีนี้ค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันโดยยินดีที่หน่วยงานทั้งสองฝ่ายจะมีการลงนามความตกลงหลายฉบับนะคะในเรื่องของการอำนวยความสะดวกทางการค้าแล้วก็การเปิดตลาดนะคะในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังมีการย้ำนะคะว่าไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของมาตรการนะคะกำกับดูแลนะคะมาตรฐานดูแล คุณภาพ และก็ความปลอดภัยของสินค้าอย่างเข้มงวดเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรและอาหารค่ะ ทั้งสินค้าทุเรียนนะคะ และน้ำเชื่อม ซึ่งรัฐบาลเนี่ยได้มีการสั่งการยกระดับการควบคุมแล้วก็กำกับดูแลแล้วนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยจะได้รับสินค้าไทยที่มีคุณภาพสูงค่ะ เพื่อที่ประชาชนจะได้มีความปลอดภัยนั่นเองนะคะ นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าความปลอดภัยของประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ รัฐบาลไทยเองให้ความสำคัญสูงสุดนะคะ โดยไทยเนี่ย พร้อมที่จะร่วมมือกับจีนค่ะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ทั้งในเรื่องของระดับทวิภาคี แล้วก็ผ่านกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างนะคะในการที่จะปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเด็ดขาดจริงจังค่ะ พร้อมขอความร่วมมือจากจีนในการสกัดกั้นและเตือนภัยเหยื่อตั้งแต่ต้นทางนะคะ รวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประเทศไทยในบรรดาชาวจีนด้วยนะคะ ส่วนความร่วมมือเพื่อประชาชนมีความพร้อมรับกับอนาคตค่ะ ไทยและจีนก็มีการเห็นพ้องกันว่าประชาชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตของประเทศนะคะ และความสัมพันธ์จึงควรที่จะเร่งส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ให้มีความพร้อมต่ออนาคต ซึ่งไทยเองพร้อมที่จะส่งเสริมนะคะการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์กับจีนค่ะ ในโอกาสที่ครบ 50 ปีความสัมพันธ์นะคะนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวเสนอให้ทั้งสองฝ่ายนะกระชับความร่วมมือในระดับประชาชนให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น โดยเพิ่มจำนวนพี่เมืองน้องนะคะระหว่างกันให้เป็น 50 คู่ในปีนี้นะคะ รวมถึงไทยเองค่ะยังมีแผนที่จะจัดทำสแตมป์ที่ระลึกในอนาคตด้วยนะคะ